สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องพริกหวานสายสล็อตนะคะทุกคน วันนี้พริกจะพาทุกคนมาเจอผีอีกแล้วค่ะ ผีคอยาวอีกแล้วค่ะ <laughs> วันนี้เรามีทุนอยู่ที่ 50,000 นะคะ 52,000 นะคะ เบ็ดที่ 1,000 ค่ะ แบบเราแบบสายจวดค่ะทุกคน เบ็ดที่ 400 ค่ะทุกคน ไปแบบตึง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 พริกติดนิสัยแล้วพริกแบบเป็นคนไม่ชอบรออ่ะ ให้ฉันรอแล้วได้อะไร ไม่เกี่ยวเลยนะคะทุกคน <laughs> กล่องสุ่มพิมพ์วิพายมาอีกแล้วครับ ไป ยังไง มันจะเป็นยังไง อ๋อ อากาศเปลี่ยนแปลงที่คัดจมูกบ่อยๆเดี๋ยวนี้ ไป วิน ยังไง 1,500 มา เราเล่นแบบ คือเบ็ดหนักอ่ะพี่จะเล่นไม่นานทุกคนแบบ ถ้าเกิดแบบมันเสียปุ๊บหรือว่าอะไรแบบดูแล้วแบบมันเป็นเทคนิคของพี่เองนะคะทุกคนเล่นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่โอเคพี่จะแบบหยุดแล้วเพื่อจะไปเล่นเกมอื่นเลยเพราะงั้นอ่ะมันจมจมจมลงอ่ะไม่ได้เลย เนี่ยเหมือนตอนเนี้ย <laughs> เหมือนตอนเนี้ย <laughs> มา ปึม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 น่ะผีคอยาวผีคอยาวนี่ไม่ช่วยอะไรเลยมาจิ้งจอกก็มา กล่องสุ่มก็มา รักเพื่อนก็มา ใช่ไหมปุ่มอะไรนะกล่องอะไรนะรักเพื่อนหนึ่งรักเพื่อนสองนะคะแต่ตอนนี้เขาเลิกทำไปแล้วนะพิมพ์ไพเลิกทำกล่องสุ่มนะคะมาสุ่มกับพี่ดีกว่าค่ะทุกคน เจอกันเลย เมกะเกม PG สล็อตนะคะพูดทีไรก็ผิดทุกทีงงตัวเอง ไป10มาทุนเรา 44,000 แล้ว โอ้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  6,000 โอ้ทำเป็นเล่นโอ้ยว่าไม่ได้เลยว่าไม่ได้เลย ไป มาจิ้งจอก ยังไงเนาะยังไงเนาะยังไงเลยยังไงเอ่ยทุกคนยังไงเอ่ย เล่น400ทีแบบโอ้400ทีไรนี้แบบหัวใจตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมน่ะ แต่เราต้องได้คือถ้าเกิดแบบ big win หรือว่าแบบ free spin มา10 ครั้งนี่คือจอดเลยนะทุกคนแบบยังไงก็ยังไงมันบวกอยู่แล้วอ่ะพี่ไม่อยากแบบเสี่ยงเยอะแต่ทุกคนคือแบบบางคนเขาใจคือเขาแบบไปต่อไปต่ออย่างเงี้ยแต่พี่คือแบบ จอด ถึงไหนจอดเลย อ้าว น่า มาครับ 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 โอ้ 50,000 ทุนเท่าไหร่นะทุกคน 50,000ป่ะ 52,000กล่องสุ่มมาบ่อย ขอดอกหนึ่ง มา โอเค โอเคครับผม เท่าไหร่ 3,800 โอเคได้ เท่าทุนแล้วนะคะทุกคน ขอกำไร กำไรเราต้องมา ไม่มาเราก็ไม่หยุด แม่นอย่างนอกบันเนาะ ของซูมมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอมา คูณ2ไปครับ โอ้ยบ่ได้ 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 มา กล่องซูมมา แต่คนอื่นเขาอาจจะเรียกแบบกล่องปริศนากล่องโน่นกล่องนี่ แต่พี่ กล่องสุ่มครับ <laughs> โอ้ยจักอีหยังดอกสูบอกไปทั่วที่ไปเบิดแล้ว น้ำเก๊กห้วยเขาปากบ่ได้ละเพี้ยน อ้าว 18,000กับกัดผู้โจม พอแล้วค่ะ บิ๊กวิน กำไร 20,000 พอแล้วนะคะทุกคน พอเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าดีกว่า เพราะว่าถ้าพลิกเล่นไปอีกอ่ะ เสียแน่ๆ พอกันแค่นี้ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พริกด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวพี่จะพาความปังมา อย่าลืมลิงก์ที่พริกฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย